สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสุผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปในยุคกระเดครับในช่อง เหน่งวังยาวครับ ครับในคลิปนี้ครับในคลิปนี้กาสีภาท่านผู้ชมครับ หาเบิ่งสำหรับสูตรแนวทางสำหรับแนวทางสูตร สอง ตัวมาตัวนะครับเนาะ สำหรับแนวทางสูตร สอง ตัวมาตัวนี้กะสูตรกำลังเดินดีเนาะพ่อแม่น้องครับสูตรกำลังดีสำหรับสูตรบน สอง ตัวมาตัวบนครับ สูตรกำลังเดินดีครับ สูตรก็ คำนวณแต่ต้นปีมานะครับเนาะตั้งแต่ ต้นปีมาครับ ต้นปีมา ก็ถือว่าเดินดี เดินดีเนาะครับเนาะเดินดีงวดเมื่อกี้ก็ได้แปดเก้าครับ ก็ถือว่าน่าสนใจน่า จับตามองนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ครับ ครับก่อนให้เบิ่ง ว่างวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่คำนวณในตัวใดเข้าไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องก่อนเลยครับ คำเตือนทางช่องมันแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ สำหรับ แนวทางเขานะครับเนาะสองตัวมาตัวบนครับ จากสถิตินะครับเนาะ วิธีคิดกะ คิดง่ายๆครับ หลักหมื่นบวกหลักหมื่นหลักพันบวกหลักพันเนาะครับเนาะ หลักสิบบวกหลักสิบหมุนครั้งที่สองนะครับเนาะหลักร้อยหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่บวกด้วยหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่บวกสองคงที่เดือนหน้าสองตัวนะครับเนาะ จากสถิติแต่ต้นปีมากอะเข้ามาแล้วก็มาหลุดนะครับเนาะมาหลุดแล้วก็แต่ว่า ตั้งแต่ นี่มาครับ ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนามาครับก็ถือว่าเดินดีเข่าดีนะครับเนาะก็เดินมาตลอดครับ ได้สี่ สี่กับห้าได้ห้าครับ หนึ่งห้ากับหกห้ากับหก ห้าหกได้ หกเจ็ดครับสำหรับสองตัวมาตัว หลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยครับ งวดวันที่สิบหกมีนากับห้ากับหก หนึ่งเมษาหนึ่งกับสองเลขออกหกหนึ่งแปดกับเขาเนาะครับเนาะสิบหกเมษา ได้หนึ่งกับสองเลขออกเก้าหนึ่งเก้ากับเขาที่หนึ่งนะครับเนาะงวดสองพฤษภาสี่กับห้าเลขออกหกสี่สองเข้าไปที่หลักสิบครับสิบหกพฤษภา ศูนย์หนึ่งสองครับเขาถึงหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะหนึ่งกับสองหนึ่งมิถุนาแปดกับเก้าครับเข้าไปที่เก้านะครับเนาะ สิบหกมิถุนาครับเข้าไปที่ ศูนย์ กับหนึ่งเข้าไปที่ศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดครับเข้าไปที่หลักร้อยหลักสิบอีกนะครับเนาะหลักสิบหนึ่งกรกฎาคมศูนย์กับหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบอีกครับ สิบหกกรกฎาคมศูนย์กับหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบอีกครับ งวดเมื่อกี้ หนึ่งกับ สามกับสี่เข้าไปที่สี่หลักหน่วยครับงวดเมื่อกี้ แปด เข้าไปที่แปดสามครับ สำหรับ แนวทางนี้นะครับเนาะสูตรนี้ครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ งวดนี้กะ คำนวณ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับสำหรับ หมื่นหลักหมื่นนะครับเนาะ หมื่นบวกหมื่นหมื่นบวกหมื่นได้สามบวกสามเป็นหก สามบวกสามเป็นหก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หมื่นบวกหมื่นหมื่นเป็นหก บวกด้วยพันบวกพันพันบวกพันเป็นสอง บวกด้วย สิบบวกสิบร่างเป็นศูนย์ ร้อยบวกร้อยร้อยบวกร้อย ร้อยบวกร้อยหมุนครั้งที่สี่ แปดแปดเป็นสิบหก บวกด้วยหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่ หลักหน่วย หมุนครั้งที่สี่ก็คือหก บวกด้วยสอง หกบวกสองเป็นแปด หกบวกสองเป็นแปดบวกศูนย์เป็นแปดแปดบวกหกเป็นสี่ แปดบวกหกเป็นสี่ เป็นสิบสี่เนาะครับเนาะเป็นสิบสี่สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ได้เท่ากับเดินหน้าสองตัวสอง กับสาม สรุป งวดนี้ได้ ได้สอง กับสาม สองกับสามนะครับเนาะสองกับสาม สองกับสาม เลขหลักของเราครับ เลขหลัก เบื้องเลขหลักเลขหลักของเราจะ เดินดีต่อหรือเปล่าครับ เลขหลัก เลขเด่นเลขหลักนะครับเนาะเลขเด่นเลขหลักงวดนี้งวดวันที่หนึ่งกันยาครับ ให้ไปที่เจ็ดแปดเก้าครับ จากสถิติ เดินดีมีตายบ่มีผิดพลาดบ่มีครับ ผิดพลาด สองงวดครับ หก สี่สองกับศูนย์หนึ่งสองครับพี่น้องครับ กับศูนย์หนึ่งสองนะครับเนาะจากนั้นมากอะเริ่มเดินเข้าแล้วครับเก้าหกเข้าทั้งเก้าทั้งหกงวดนี้ศูนย์เจ็ดเข้าไปที่เจ็ดงวดนี้หนึ่งเจ็ด เริ่มวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับนี่อยู่ในกรอบเลยครับ ในกรอบเริ่มวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าสังเกตเบิ่งว่าอ้าวมันเริ่มกลับมาแล้วครับเริ่มกลับมาแล้วตอนแรกก็จะหยุดเลขเด่นอันนี้เริ่มกลับมาแล้วเจ็ดแปดเก้าไม่ลีอันนี้ห้าหกเจ็ดไม่ลีศูนย์ห้า งวดนี้ให้เจ็ดแปดเก้ามาเก้าสี่งวดที่แล้วให้ท่านผู้ชมหกเจ็ดแปดมาแปดงวดนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าถ้าสูตรนี้ของเรา สองกับสาม ถ้าสูตรนี้ของเราสองกับสาม สองกับสามมา เลขบน อย่างเดียว วันที่หนึ่ง กันยา หกห้า จากเส้นทาง เส้นทางกำลังมาหลักสิบ หลักสิบ กระเด็นไปที่ สอง เจ็ด สองแปด สอง อ้าว สองแปดสองแปดจุพี่น้อง สองแปด สองเก้า สองเก้าแล้วก็ สาม เจ็ด สามแปด สาม เก้า นี่ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะถ้าสองตัวมาตัว ถ้าสองตัวมาตัว ตัวนี้ เขา กับประมาณนี้ครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้า แต่ว่าถ้าเด่นเด่นไปที่ไหนก็เด่นไปที่ เด่นไปที่สองนะท่านผู้ชมอันนี้สองตัวมาตัวมาได้หกกับหนึ่งพี่น้องครับ หกกับหนึ่ง ใครชอบ สองหก อันนี้มาสองกับห้าครับ สองกับห้า ก็ได้ชื่นชอบไปที่ สองครับชอบไปที่สอง ถามว่าเลขสองแปดมาได้ไหมก็มาได้ครับแต่เลขก็มายากครับเลขมายากก็ชื่นชอบนี้ว่าได้แล้วพี่น้องครับนี้ว่าได้ ถ้าสองเด่นกันนี้ว่าได้ครับนี้ว่าได้แต่สองตัวเลย ดังแค่ไหนก็หนีไม่ได้คือเก่าครับสำหรับเลขบนนะครับเนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับสูตรสองตัวมาตัวครับ พอได้ว่าเลขใดสีมานะครับเนาะเลขใดมาครับ พอได้มักเลขสองพอได้มักเลขสามสำหรับสูตรนี้ครับสูตรนี้ก็กำลังเดินดีครับพี่น้องครับกำลังเดินดีมากคือกันครับสูตรสองตัวมาตัวครับสำหรับสูตรนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันได้ครับสำหรับสูตรนี้สองตัวมาตัวนะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับในทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพนะครับเนาะช่วงนี้คลิปครับบ่ค่อยได้ลงครับก็ ห่างเหินไปวันสองวันนะครับเนาะก็ หาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังต่อครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะในขอบคุณทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับ ให้มีโชครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุขคนครับในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอสวัสดีครับ